ครับวันนี้เนี่ยเราจะไปสัมภาษณ์คุณไพศาลพืชมงคลนะครับ
ครับ ครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นอุปนายกแล้วก็เป็นเลขาธิการสมาคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจไทยจีนตอนนี้คุณไพศาลพืชมงคลอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณไพศาลครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับโอ้
ครับคุณไพศาลเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าประเพณีกินเจเนี่ยนะครับมันมาในประเทศไทยได้อย่างไรที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
คือการกินเจเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นวัตรปฏิบัติของพวกนับถือศาสนาเต๋าหรือลัทธิเต๋านะครับ
ครับ
ครับ
ที่มีมาตั้งแต่ยุคพุทธกาลนั่นแหละครับเต๋านี่กำเนิดขึ้นในยุคพุทธกาล
ฮะ ครับ
ครับ
ทีนี้พอพุทธศาสนานิกายมหายานเข้าไปในจีน
ครับ
ประมาณพุทธศักราช300นี่นะครับ
ครับ
พวกมหายานนี่ก็ ชอบกินเจเหมือนกันมีวัตรปฏิบัติอย่างหนึ่งกินเจเพราะเป็นสายเคร่งนะครับ
ครับ ครับ ฮะ
ครับ
ก็เลยทำให้การกินเจในพุทธศาสนานิกายมหายานกับพวกเต๋าเนี่ยผสมผสานกันมา
ครับ
เรื่อยมา
ฮะ
ครับ
ต่อมามันก็ขยายออกมาเรื่อยๆทีนี้หลังจากคนจีนอพยพ ไปสู่ต่างประเทศมากขึ้นนี่นะครับมาไทยมามาเลเซียสิงคโปร์พวกนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไอ้การกินเจนี่ก็ติดมาแต่ว่ามันไม่อาจกินเจเป็นวัตรปฏิบัติปกติได้
ครับ
จึงมี ธรรมเนียมการจัดเทศกาลกินเจขึ้นตามศาลเจ้าต่างๆนี่แหละเป็นหลักนะครับ
ครับ
ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยโด่งดังอะไรมากยังไม่คึกคักคึกโครมอะไรมากแต่ตอนหลังเนี่ยวัฒนธรรมอาหารของคนมันก็เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
ครับ
คืออาหารที่เรากินทุกวันทุกวันเนี่ยมันมักจะเป็นพวกแป้งพวกโปรตีนซะมาก
ครับ
ไม่มีพืชผักนะครับจึงทำให้ระบบย่อยของคนนี่มันเสีย
ครับ
ฮะ
พอเสียแล้วเนี่ยพอปีหนึ่งพอได้กินเจกันครั้งหนึ่งเนี่ยไอ้กินเจนี่ก็คือมันมีเยื่อของพืชผักเนี่ยมากมันก็เป็นการชำระล้างระบบอาหาร
ฮะ ครับ ฮะ
อืม
คนเมื่อเข้าไปกินเจแล้วก็จะเห็นผลนะครับแม้เวลาช่วง10 วันสั้นๆเนี่ยก็จะเห็นผล
ครับ
ฮะ
ก็เลยเกิดเป็นค่านิยมที่คนทั้งหลายเนี่ยเข้าไปร่วมกินเจมากขึ้นมากขึ้น
ฮะ
ยิ่งปัจจุบันยิ่งมากขึ้นใหญ่เพราะยิ่งวัฒนธรรมอาหารมีปัญหามากเนี่ยการกินเจก็จะเห็นผลมากแม้ช่วง10
ฮะ
วันนะครับ
ครับ
จะรู้สึกว่าร่างกายสบายระบบย่อยอาหารสบาย
ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้โดยเฉพาะปีนี้นะครับ
ครับ
เทศกาลกินเจของเมืองไทยเลยโด่งดังมาก
ฮะ
และสื่อทั้งหลายก็ได้ให้การสนับสนุนการท่องเที่ยวก็ให้การสนับสนุน
ครับ
เลยทำให้เทศกาลกินเจในเมืองไทยเนี่ยเขาจริงมันมีหลายประเทศในย่านนี้นะครับ
ครับ
ครับ
และในเมืองจีนเนี่ยเขาก็กินกันประจำทุกวันนะ
ครับ
ฮะ
แต่ว่าเมืองไทยเราเนี่ยมันกลายเป็นเทศกาลแค่เป็นอะไรเป็นวัฒนธรรมอันหนึ่งของคนไทยเชื้อสายจีนไปแล้ว
ครับ
และก็กลายเป็นที่ชื่นชมของทั่วโลกเพราะมาแล้วมีความสุขและก็ได้รับประโยชน์ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเทศกาลกินเจเนี่ยปีนี้จึงเป็นปีที่โด่งดังมากที่สุดในประวัติการกินเจของประเทศไทยนะครับ
ครับถึงตรงนี้ผมถามคุณไพศาลนิดนึงครับว่าถ้าผมอ่านในวิกิพีเดียเนี่ยเขาก็บอกว่าเหมือนคุณไพศาลพูดว่าเป็นลัทธิเต๋าแล้วมาผสมผสานกับพุทธศาสนาเกิดขึ้นในประเทศจีนแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
ประเพณีกินเจเนี่ยทำกันมากในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำไม มันถึงย้ายลงมาอยู่ที่นี่แล้วทำไมในเมืองจีนไม่ยิ่งใหญ่เหมือนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
คือในเมืองจีนเนี่ยพวกที่นับถือ ที่เป็นศาลเจ้าก็ดีเป็นวัดเต๋าก็ดีหรือวัดพุทธก็ดีเขากินเจเป็นปกตินะครับได้มีการพัฒนาอาหารเจเนี่ยเป็นแบบโต๊ะจีนเลยทำอาหารเจเนี่ยเป็นหูฉลามก็มีเป็นหมูหันก็มีเป็นเป๋าฮื้อก็มี
อืม
ครับ
ทีนี้มันก็กินกันเป็นปกตินะครับจนกระทั่งภัตตาคารเจในเมืองจีนเนี่ยที่มีชื่อเสียงระดับโลกนี้ก็มีอยู่เยอะแยะจึงไม่ใช่เป็นเรื่องมหัศจรรย์อะไรเพราะมันเป็นปกติไปแล้ว
ฮะ
คือภาษาหมายถึงว่าเขากิน
แต่ที่สำหรับชาวจีนเชื้อสายจีนพ้นทะเลเนี่ยครับ
ผสมผสานอย่างนั้นเลย
ครับ
ที่ออกมาอยู่นอกประเทศจีนนี่นะครับเขาไม่อาจจะกินเจเป็นประจำทุกวันได้เพราะมันก็เป็นภาระมากเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้บังคับให้ต้องกินเจนะครับในศาสนาพุทธเนี่ยทางฝ่ายหินยานเนี่ยไม่ถูกบังคับให้กินเจ
ฮะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น จึงนานๆได้กินกันทีนึงพอกินกันทีก็จะเริ่มที่ไหนแล้วก็เริ่มที่ศาลเจ้านั่นแหละเป็นหลัก
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นประเพณีกินเจในเมืองไทยเนี่ยจึงมักจะจัดขึ้นที่ศาลเจ้าและก็จัดกันพร้อมกันหมดทั่วประเทศเวลานี้นะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าคนนิยมมากขึ้นมากขึ้นทุกศาลเจ้าก็ต้องจัดกันจนเป็นกิจกรรมใหญ่เวลานี้นะครับเช่น
ฮะ
ครับ
ครับ
เดียวกันในมาเลเซียสิงคโปร์ซึ่งเป็นพวกคนจีนอพยพออกมาเนี่ยก็จะใช้โอกาสนี้นะครับจัดเทศกาลกินเจขึ้น
ครับ ฮะ
อืม
ครับ
ครับฮะแต่ปีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีกินเจสองรอบเพราะว่าจีนเนี่ยมีเดือนเก้าสองครั้งคุณไพศาลอธิบายความตรงนี้ให้เราฟังนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
คือในปฏิทินของจีนเนี่ยถือเอาเดือน 9เนี่ยเป็นกลางปี จึงมีวันศาสตร์กลางปีเรียกวันศาสตร์ตงชิวนะครับวันศาสตร์
ครับ
ครับ
กลางปี ก็คล้ายๆกับของเราเนี่ยของเราเรามีเดือน 8 สองหนเพราะวิธีการนับวันเนี่ยก็คล้ายคลึงกันก็คือว่าในทางจันทรคติเนี่ยถือเอาประมาณ360วันเนี่ยเป็นปี
อืม
ครับ
นะครับแต่ว่า
ครับ
ในเวลาจริงๆเนี่ยมันมี365วันเพราะฉะนั้นมันจึงมีทดกันไป5วันต่อประมาณปีละ5วันนี่นะครับ
ครับ
ครับ
ทุกปีทดไป5 วัน
ในทางจันทรคติฝ่ายไทยเนี่ย เมื่อมาถึง 4-5 ปีเนี่ยจึงต้องมี ปีที่มีเดือน 8 สองหนก็คือเอาส่วนที่มันเกินเนี่ยมาทบเข้าไปในเดือน
ครับ
8 ก็จึงมี
ครับ
ครับ
8หน้า8หลังนะครับ
ครับ
ฮะ
แต่ทางจีนเนี่ยเนื่องจากเขาถือเอาเดือน
อืม
9เนี่ยเป็นกลางปี
ฮะ
เพราะฉะนั้นในกรณีที่มีการทบยอดนะครับ
ครับ
4-5 ปีเนี่ยหลายๆปีเนี่ยของจีนเนี่ยมันยาวของเราเพราะฉะนั้นจึงมีโอกาสที่มีเดือน
ครับ
9 สองหน
ครับ
เพราะปีนี้เนี่ยจึงเป็นปีที่มีเดือน 9 สองหนเมื่อมีเดือน 9 สองหนการกินเจก็มี2ครั้ง
ครับ
อืม
กี่ปีมันจะมีครั้งหนึ่งครับที่จะมีเดือนเก้า
เนี่ยก็เป็นอย่างนี้ ของจีนเนี่ยเนื่องจากไอ้การนับจักระเนี่ยเขาต่างกับของเราทางจันทรคตินะครับก็หลายปีครับผมจำปีไม่ได้นะแต่หลายปีมากมากกว่าของไทย
ครับ อ๋อ
ที่บอกว่าทดห้าเพราะว่าปีหนึ่งของเขาเนี่ยมี360วันเนี่ยนะครับ
คือในทางจันทรคติของไทยผมเทียบให้เห็นทางจันทรคติของไทยนะครับ
อ่า
ปีหนึ่งทางจันทรคติเนี่ยมันมี360วันเท่านั้นแหละ
อ่าแต่ถ้า
ครับ
เพราะมันยังกลับไปทดไป5วันใช่ครับ
สุริยคติเนี่ยมี 365ถ้าผมเอาห้าหาร 365อย่างนี้ได้ไหมครับว่า
เพราะจึงมีปี ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นในทางจันทรคติฝ่ายไทยเนี่ยจึงมีวิธีนับที่ประมาณ5ปีเนี่ย
ปี
ก็จะเป็นปีที่มีอธิกมาสเสียปีหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อ่า
ทั้งที่ระหว่างปีเนี่ยเราก็มีเดือนก็ไม่เท่ากันนะครับ 30 วันมั่ง31วันมั่ง28
ครับ
วันบ้าง29 วันบ้างนี่นะครับ
ฮะ
อืม
แต่ของจีนเนี่ยจักระเขาวิธีนับจักระเนี่ยเขามีจักระที่ไม่เหมือนของทางฝ่ายไทยที่นิยมใช้กัน
ฮะ
ครับ
เขาจะจากนับจากวันเป็นเริ่มเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือนเดือนเป็นฤดูกาลฤดูกาลก็เป็นปีนะครับซึ่งมันจะมีทดเศษเนี่ยน้อย
ครับ ครับ
เมื่อทดเศษน้อยเนี่ยเวลาในการที่จะคำนวณเป็น9 2หนเนี่ยจึงยาวกว่าของไทย
ครับ
อืม
อืม
ของไทยเนี่ย
ซึ่งไอ้ศาสตร์การ
สี่ปีจะมี 366 วันครั้งหนึ่งฮะ
ครับ 4 ถึง 5 ปีครับใช่ครับใช่ครับ
จะมีวันที่ 29
อ๋อ
ครับ
กุมภาเอา
ครับ
ฮะ
ง่ายๆแต่ว่าของจีนเนี่ยเขาทดปีละ5วัน
ครับ
ถ้าเกิดผมเอา5หาร365เนี่ยก็แปลว่า73ปีจะมีเดือนเพิ่มมา1เดือนอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ก็ของจีนโดยประมาณนี้ครับ
ฮะ
อ๋อครับฮะ
ไปลองอ่านดูในสามก๊กฉบับคนขายชาตินะครับที่ขงเบ้งอธิบายจักระเนี่ยการนับจักระกี่วันเป็นสัปดาห์กี่สัปดาห์เป็นเดือนเดือนเป็นฤดูฤดูเป็นปีนี่นะครับมันจะ
ฮะ
ครับ
มีทดไปทดมาซึ่ง
อืม
ฮะ
เป็นการคำนวณฤดูกาลด้วยและดินฟ้าอากาศด้วย
ครับ
ซึ่งของจีนเนี่ยเขามีละเอียดละเอียดมากครับอันเนี้ย
ครับ ฮะ
ครับ
เป็นพัฒนาการขั้นสูงนั่นหมายความว่าในสมัยราชวงศ์ฮั่นเนี่ยเขามีระบบการคำนวณจักระคือหมายความว่าไอ้องศาของเราเราเรียกองศานะครับอย่างจักรราศีเนี่ย
ครับ
ครับ
เราถือว่ามี30องศาจักรวาลนี้เป็น360องศาแต่จีนเขาเรียกจักระซึ่งจักระของจีนเนี่ยมันมากกว่า360องศา
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ครับ
ก็หมายความว่าของเราเราถือองศาลิบดาฟิลิปดาแต่ของเขาเขาเรียกว่าจักระซึ่งมันมีมากกว่า
ครับ
อืมครับ
อันนี้
รอบจักรวาลเราเนี่ยมี360องศาของเขาเนี่ยมีเป็นพันจักระนะครับ
อืม
ผมถามด้วยความ
ซึ่งนับแยกจำแนกครับผม
ไม่รู้เลยเนี่ยนะครับว่าปีนี้มีเดือนเก้าสองครั้งเนี่ยแปลว่าเดือนนี้มี13เดือนของจีนนั่นแหละ
คือทางจันทคติแต่ทางสุริยคติเนี่ยถือเป็น12เดือน
ครับ
อืม
คืออันนี้เป็นวิธีคำนวณจากการโคจรของดวงจันทร์นะจันทรคติเนี่ยคือการคำนวณจากโคจรของดวงจันทร์
ครับครับ ครับ
ซึ่งมัน error มากเพราะดวงจันทร์มันใกล้โลก
ครับ
แต่พระอาทิตย์เนี่ยคือระยะห่างกับโลกนี่ไกลมากเพราะฉะนั้นเวลาจึงแม่นยำกว่า
ครับ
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 จึงปีหนึ่งจึงคำนวณได้แค่365วัน
อืม
ครับ
แต่ทางจันทคติเนี่ยมันมีคลาดเคลื่อนมากนะครับแต่แม้กระนั้นเนี่ยเขาก็มีวิธีการทดเศษทดอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้มีเดือน8
ครับ
2หนมาชดเชยเนี่ยอย่าง
ครับ
อืม
ของไทยนะครับของจีนก็มี9 2หนมาชดเชย
ครับ
อา
คือมันจะมีจะคลาดเคลื่อนในปีละนิดปีละนิดปีละนิด พอหลายๆปีเนี่ยก็มาทบเป็นเดือน เดือน8 2หนหรือเดือน9 2หนสักทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
เนี่ยมันก็จะทำให้หมายความว่านับจากวันนี้ไปนี่นะครับ
ครับ
นับจากเดือน9นี้ไปเนี่ยปฏิทินทางจันทรคติของจีนเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับความจริงมากขึ้นอีกแล้ว
ครับ
หลังจากที่มันคลาดเคลื่อนมาตั้งเกือบ30วันถูกไหมฮะ
อ่าครับครับเอามา
ครับ
นะฮะ
ทดทดทดกันมาแล้วก็
ฮะ
ใช่ครับ
มาเอามาปีนี้เหมือนปีใช้หนี้ที่ทดเอาไว้เดิม
อา
ใช่ใช้นี่ครับใช่ครับ
ครับ
เราที่ไม่เห็นเดือน8
ทีนี้
2หนก็จะเข้าใจชัดเจนครับว่าทำไม
ครับที่ปีนี้เนี่ยมันมีเจสองครั้งเนี่ยครั้งไหนสำคัญกว่ากันครับ
อย่างเดือน 8 2 หน เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยนะฮะ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
อืม
เหมือนอย่างเข้าพรรษานี่แหละ
ครับ
เนี่ยคนเราคนไทยเราลืมไปว่าเรามีวันเข้าพรรษาเนี่ยสองรอบนะฮะ
ครับ
คือเข้าพรรษาหน้ากับเข้าพรรษาหลัง
มีอย่างนั้นด้วยเหรอฮะผมยังไม่ทราบเลย
เหมือนกัน
ต่างกันยังไงครับเข้าภาษาหน้าเข้าภาษา
คือเดิมเนี่ยมีพระพุทธเจ้าบัญญัติการเข้าพรรษาไว้นะครับ
ครับ
ว่าเป็นช่วงวันแรมหนึ่งค่ำแต่ต่อมาเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารก็ดำรัสสั่งว่าดำรัสอาหารือว่า
ครับ
มันยังปลายฝนไม่หมดทีเดียวเพราะให้ยืดไปหน่อยได้ไหม
ครับ ฮะ
พระพุทธเจ้าเลยให้เลื่อนเวลาไปอีก15วันเป็นการเข้าพรรษาหลังแต่ก็ไม่ได้เลิกพรรษาหน้า
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการเทศกาลเข้าพรรษาในพุทธศาสนาเนี่ยจึงมีสองช่วงคือเรียกว่าการเข้าพรรษาหน้า
ครับ ครับ
วันแรมหนึ่งค่ำเดือน8เข้าพรรษา
ครับ
กับเข้าพรรษาหลังก็คืออีกถัดมาอีก15วันตามที่พระเจ้าแผ่นดินได้ร้องขอ
ครับ ครับ
ซึ่งก็มีพุทธบัญญัติผ่อนปลนให้แต่ก็มิได้ยกเลิกอันเดิมนะครับมันจึงมีวันเข้าพรรษา2วัน
ครับ
อืม
ครับ
ปีนี้ทานเจ สมมติ ผมไม่ได้ทานเจปีนี้เดือนนี้ช่วงวันนี้จนถึงไปอีก9 วันเกิดหรือเจทานไปแล้วที่เขาเรียกว่าเจแตกเนี่ยไป
เจแตกไหมครับ
ครับ
ทานอีกรอบหนึ่งเนี่ย ได้ไหมครับมันจะเป็นการอารมณ์มารวยคนเพิ่มขึ้นไหม
คือ พูดถึงบุญกุศลนี่นะครับ
ฮะ
ครับ
<laughs> คือการทานเจเนี่ยโดยมากผู้ที่ทานเจเนี่ยจะนิยมอันหนึ่งก็คือเชิดชูความเมตตาทำข้อนี้แหละถือเป็นหลักคือจะไม่เบียดเบียนสัตว์
ฮะ
ครับ
ซึ่งโดยมากพวกที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมหรือพระโพธิสัตว์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนี่นะครับ
ครับ
ก็จะมีคติอันเนี้ยคือถือเอาเมตตาเป็นตัวตั้ง
ครับ
การไม่กินเจเนี่ยก็เพื่อเจริญเมตตานั่นเองแหละแต่ตอนหลังนี่ก็มาขยายแล้วมันก็เห็นผลจริงในทาง
ครับ
บริโภคนี่นะครับบริโภคนิยมเนี่ย
ครับ
คือเมื่อเรากินเจมากๆอาหารเจนี่เป็นอาหารที่มีใยมากมีเยื่อมาก
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจึงเมื่อทาน10วันเนี่ยไอ้เยื่อใยทั้งหลายเนี่ยมันก็จะชำระล้างไอ้ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ย
ครับ
ซึ่งเต็มไปด้วยไขมันเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกโสโครกต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็เป็นการล้างท้องโดยธรรมชาติไปทีหนึ่ง
ครับ
ฮะ
เมื่อล้างไปแล้วเนี่ยพ้น10วันไปเนี่ยร่างกายมันก็สดชื่นเพราะ
ฮะ
ครับ
ถ้าระบบท่อทางเดินอาหารเนี่ยมันใสสะอาดถูกไหมครับ
ครับฮะ
มันกินอะไรไปมันก็สดชื่นแจ่มใส
ครับ
ครับ
คนก็เห็นผลเป็นที่ประจักษ์อันนี้ก็พวกเห็นผลที่นิยมกินเจโดยอาศัยทางวิทยาศาสตร์หรือทางร่างกายสุขภาพดีนี่ก็พวกหนึ่งไอ้
ฮะ
ครับ
ครับ
ผู้ที่กินเจเพื่อเจริญเมตตาเพื่อบำเพ็ญบุญนั้นก็เป็นอีกพวกหนึ่งครับ
อ่
ครับ
มันเมื่อเป็นอย่างนี้พวกที่จะเข้าหน้าเข้าหลังเนี่ยเข้ามาเข้าเดือนเก้าหน้ากินเจเดือนเก้าหน้าหรือกินเจเดือนเก้าหลังเนี่ยผล
า
ครับ
ไม่ต่างกันครับเหมือนกัน
อ๋อครับฮะแต่ในระยะหลังๆเนี่ยนะครับคุณไพศาลครับมักจะมีความเชื่อที่ว่าพอกินเจแล้วเนี่ยจะอ้วน
แต่
ทำไมถึงอ้วนฮะ
คืออาหารเจเนี่ยมันเขาไม่ค่อยปรุงรส
ครับ
อืม
และปรุงด้วยน้ำมันเนี่ยมาก
ครับ
ครับ
เพราะว่ากินน้ำมันถ้าเกินมากเกินไปเนี่ยก็อ้วนได้เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกกินนี่นะครับ
ครับ
ฮะ
ครับ
คืออาหารเจเนี่ยมีทั้งใช้มันมากแล้วก็ใช้น้ำมากก็มี
ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็กินในพวกเลี่ยงพวกมันนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้มันจำนวนหนึ่งอาหารเจก็นิยมปรุงด้วยไอ้มันถั่วเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันจากถั่วเนี่ยไอ้โมเลกุลมันยาว
อืม
ครับ
อืม
เมื่อมันยาวแล้วเนี่ยพอมันโดนความร้อนเข้ามันบิดตัว
ฮะ
ก็เลยทำให้หลอดเลือดเนี่ยตีบแคบจึงเป็นต้นเหตุของโรคความดันโลหิตสูงไงครับ
ครับ ครับ
โอ
อ๋อ้
งั้นต้องระมัดระวังในการกินด้วยนะฮะ
ครับก็จะไปกินพวกมันมากถึงแม้เจก็จะไปกินที่มันพวกใช้น้ำมันมาก
ครับ
เห็นไหมครับการต้มผักบางอย่างเนี่ยแทนที่จะต้มด้วยน้ำต้มด้วยน้ำมันนะ
ครับ
ฮะ
ซึ่งอันนั้นแหละมันก็ไม่ดีเท่าไหร่เว้นแต่จะใช้น้ำมัน น้ำมันมะพร้าว
ครับ
ถ้าใช้น้ำมันถั่วแล้วอันตรายอาหารเจส่วนใหญ่ใช้น้ำมันถั่ว
ครับ
ฮะ
อืมฮะ
เพราะฉะนั้นเราต้องกินอาหารประเภทต้มด้วยดีกว่า
ครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เขานิยมกินกันแทนเนื้อสัตว์ก็คือไอ้เจ้าหมี่กึ่งเนี่ยนะฮะที่เอาไปทำเป็นเนื้อต่างๆเนี่ยนะอันนี้อ้วนไหมฮะ
ครับ ครับ อันนี้เป็นแป้
ครับ
งซึ่งพวกนี้จริงๆแล้วไม่มีประโยชน์ในทางศาสนาเลย
โอ้ฮะ
ครับ
คือพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติให้กินเจก็เพราะว่าอะไร ท่านบัญญัติสิ่งที่เหนือกว่านั้น
ครับ
คือการเจริญธรรมะบางอย่างเช่นที่เรียกว่าจตุธาตุว่าวัฏฐานเนี่ย
ครับ
คือเวลากินอะไรเนี่ยก็ทำให้ทำปัจเจเวกพิจารณาว่า
ครับ
เราไม่ได้กินเนื้อสัตว์เราไม่ได้กินผักไม่ได้กินพืชอะไรหรอกแต่เรา
ครับ
ครับ
กินธาตุสิ่งที่เป็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ
ฮะ
คือมองให้เห็นที่กินนั้นมันเป็นแค่ธาตุเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟไ
ฮะ
อืม
ม่เห็นอะไรนอกจากนี้ก็จะไม่มีความติดยึด
ครับ
อืม
ตรงกันข้ามกับเรากินเจแต่เอาอาหารเจเนี่ยมาทำเป็นหมูหัน
ครับ
ครับ
หรือมาทำหมี่กึ่งมาทำเป็นเป็ดเป็นไก่นี่นะครับ
ฮะ
ครับ
เรากินแป้งก็จริงกิน
ฮะ
ถั่วก็ดีกินเต้าหู้ก็ดีนะครับแต่จิตมันไปประวัติผูกพันเข้าว่า
ครับ อืม
เรามีความกระหายใคร่อยากที่จะกินเป็ดกินไก่
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้บุญกุศลในส่วนนั้นก็จะไม่เกิดกลับจะเป็นโมหะเป็นความหลงเข้าไปอีก
อ๋อ ฮะ
อืม
พระพุทธเจ้าบัญญัติสิ่งที่เหนือกว่านี้แล้ว ก็คือว่าให้กินด้วยปัจเจเวกด้วยพิจารณาว่าเราไม่ได้ติดยึดในรสชาติหรือในเนื้อสัตว์หรือเนื้อผักอะไร
ครับ
ฮะ
ครับ
แต่กินในฐานะที่มันเป็นธาตุสี่เพื่อยังชีวิตนี้ให้เป็นไปเท่านั้นเอง
ฮะ
ครับ
พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติว่าเราใน ผู้ที่ในพระธรรมวินัยนี้ต้องเป็นผู้ที่เลี้ยงง่าย ไม่เป็นภาระไม่เป็นสิ่งลำบากแก่คนอื่นและตนเอง
ฮะ ฮะ
การกินเจนี่ลำบากนะครับไม่ใช่ง่าย
ครับ อ่า
งั้นผมจะสรุปที่คุณไพศาลพูดอย่างนี้ว่าถ้าคนที่ทานเจแต่ว่าไปแสวงหาของทานเจที่ลักษณะคล้ายหมูคล้ายไก่คล้ายเนื้อรวมทั้งบางครั้งเนี่ยผมไปทานอย่าง อาหารบางอย่างรสมันเหมือนหมูเหมือนเป็ดเลยเพียงแต่ว่ามันเป็นเจเนี่ยนะครับทำจากวัตถุที่เป็นเจเนี่ยอย่างนี้เท่ากับว่ายังตัดกิเลสไม่ได้ยังไม่ได้เป็นเจแท้ๆอย่างนั้นได้ไหมครับ
คือมันเป็นสองส่วนนะครับถ้ากินเพื่อสุขภาพนั้นส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับ
กินเพื่อทำเพื่อความปฏิบัติธรรมยกภูมิธรรมในใจให้สูงขึ้น
ครับ
ในกรณีอย่างนี้จะไม่ได้ประโยชน์
อ่าครับ
อืม
แต่ถ้ากินเจเพื่อให้เห็นเพื่อให้เจริญเมตตาให้เห็นว่ามนุษย์ทั้งหลายไม่สัตว์ทั้งหลายจะต้องไม่เบียดเบียนกันอย่างนี้ได้ประโยชน์ในแง่ที่เป็นบุญเป็นกุศล
อ่า
ครับ
แต่ความติดยึดในอาหารนั้นเป็นความหลงไปอีกขั้นหนึ่งครับ
ครับ ฮะแต่ก็ยังได้ประโยชน์อยู่แม้ว่าจะได้ไม่ครบ
ยังได้ประโยชน์อยู่ครับ
100%แต่ก็
เพราะฉะนั้นพวกกินเจทั้งหลายเนี่ยจึงพยายามเข้าใจตรงนี้ให้ดี
ครับ
ว่าอย่าไปติดยึด แต่วันนี้พัฒนาการอาหารนี่ก้าวหน้ามากนะครับอย่างใน
ฮะ ครับ
อ๋อ
เมืองจีนเนี่ย
ฮะ
ภัตตาคารเจที่ตั้งอยู่ตามวัดต่างๆนี่เยอะมากนะครับ
ครับ
ครับ
และเป็นอาหารที่อร่อยระดับโลกเลยนะฮะ
ครับ
อ๋อ
เรากินหูฉลามเจเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามันต่างกับจะไม่ครับไม่รู้เลยไม่เห็นความแตกต่างระหว่างหูฉลามจริง
ฮะ
ครับ
<laughs> ครับ
กินเป็ดย่างเจเนี่ยก็จะไม่เห็นความแตกต่างกับเป็ดย่างจริง
ครับ
อา
ครับ
ๆกินอาหารเป่าฮื้อเนี่ยก็จะไม่รู้ถึงว่ามันต่างกับเป่าฮื้อจริงๆเพราะ
ครับฮะ ครับ
ครับ
ฉะนั้นอย่างนี้เนี่ย เรากินเป่าฮื้อซะเลยไม่ก็จะไม่ลำบากกว่า
ครับ
ครับฮะสุดท้ายครับนอกจากการกินแล้วนะครับคุณไพศาลครับการปฏิบัติตัวของคนที่ถือศีลกินเจในช่วงนี้ต้องทำอย่างไรบ้างครับ
คือผู้ที่จะเข้าพิธีกินเจเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องชำระจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับ
ครับ
ครับ
ให้ละวางภาระที่ยุ่งยากลงนะครับแล้วก็มามุ่งมั่นที่จะปฏิบัติธรรมที่จะเจริญเมตตาตามหลักเกณฑ์กติกาของแต่ละสำนักที่เขาวางไว้นะครับ
ฮะ
ครับ
ครับ
ก็รวมความว่าเป็นการปฏิบัติธรรม
ฮะ
เป็นการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานิกายมหายานบวกกับเต๋า
ฮะ
ซึ่งเป็นคนละส่วนกับหินยานนะครับหรือเถรวาทเนี่ยคนละส่วนกัน
ครับ ฮะ
ครับ
แต่ก็ให้ผลทั้งนั้น การเจริญเมตตาเพียงข้อเดียวเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นธรรมอันค้ำจุนโลกได้
ฮะ ครับ
อืม
อืม
ครับ
หยุดยั้งสงครามได้หยุดยั้งการเบียดเบียนการฆ่าได้
ครับ ฮะ
เอาละครับวันนี้ได้ความรู้จากคุณไพศาลพืชมงคลในเรื่องการรับประทานเจมากเลยครับต้องขอบคุณคุณไพศาลมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ